ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดสี่ต้นทางสถานีจุกเสม็ด ปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ตอนนี้กำลังเข้าสถานีหัวหมากครับผม และวันนี้ขบวนสองแปดสี่ได้นำชุดรถไฟไทยทำ จาก
สถานีภูตาหลวง พ่วงกลับมายังที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงด้วยนะครับ
ตอนนี้ขบวนรถกำลังเข้าสถานีหัวหมากแล้วครับ
และก็ได้ข่าวว่าในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้ก็จะมีการนำรถไฟไทยทำหรือ Beyond Horizon นี้นะครับ พ่วงกลับไปจัดแสดงที่
ดีเซลสี่สี่หนึ่งหนึ่ง
ป้ายหยุดรถพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับผม แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะไปจัดแสดงที่ไหนนะครับ
ที่นี่สถานีหัวหมาก ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงที่สถานีหัวหมากโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถจะจอดเทียบในชานชาลาที่สอง ขบวนรถธรรมดาที่สองแปด
เป็นที่น่าเสียใจจริงๆ วันนี้ฝนตกหนักมาก แล้วเจอกันใหม่ครับ